สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถ nissan teana นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ v หก นะครับ ปี สี่เจ็ด นะครับ เกียร์ออโต้สวยๆนะครับ มาดูสีสันรอบคันนะครับ นี่ครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ สวยๆนะครับ สีสันแม็กยางดีสี่เส้นนะครับผม สีหลังคาไม่มีซีดนะครับ สีรอบคันมีซีดบ้างนะครับ นิดหน่อยครับ บางจุดครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องยังติดอยู่นะครับ อ่า ขับทางไกลสบายนะครับ คันนี้ คันนี้ภาษีเพิ่งขาดนะครับ หกแปด ตุลานะครับ ต่อ หกเก้า ตุลาได้เลย อ่า คันนี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในเบาะหนังสวยๆนะครับ อ่า คอนโซลลายไม้ VIP นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ มาดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็สวยๆนะครับ มีแอร์นะครับ แอร์หลังก็มีนะครับ มีม่านให้ด้วยนะครับ ม่านไฟฟ้านะครับ อ่า สีสันนะครับ มาดูภายในทางขวานะครับ ภายในขวา นี่ครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ อ่า นี่กุญแจรีโมทนะครับ อ่า นะครับ VIP นะครับ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ขอราคานี้นะครับ นะครับผม ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รับประกันการโอนนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ครับผมขอบคุณครับ